ตอนนี้กับเพื่อนๆก็น้ำกำลังถนตะลิ่งกับบ่อนี้ที่เราเลี้ยง ปูดำกับปลาขี้เก้งกับเพื่อนตอนนี้น้ำก็จมเข้าไปกับเพื่อนนะ น้ำกำลังมาดูเพื่อนๆนี้น้ำเต็มหมดเลยครับตอนนี้ เนี่ยเราก็ลงดักเลยว่าที่ตรงไม้กับ ตอนนี้เห็นเห็นว่าติดตาต้วงปลาขี้เก้งนี่กับเพื่อนๆตัวใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆน่าจะท่วมนะครับ <coughs> เอาไม่ทันกับปูดำ สั่งได้ไม่กี่ตัวเดียว นี่ก็ปลา ปลาขี้เก้งกับมันแค่ที่ เนี่ยที่เราเลี้ยงนะครับเพื่อนๆปลา อย่าอย่า ลมกันแรงนะครับเพื่อนๆ คนกันนะ ลมกันแรง น่าจะท่วมแน่นอนครับเพื่อนนะ